เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2556 Warm Up Cafe ได้มีการจัดแถลงข่าวงาน jive ครั้งที่ 8 เพื่อสร้างความบันเทิงและความสุขให้กับเพื่อนๆชาว Warm Up Cafe นอกจากจะได้รับความสนุกแบบสุดๆ กับเวที 4 เวที 4 แนวดนตรี จากศิลปินมากมายแล้ว ยังมีกิจกรรมทำประโยชน์ให้กับสังคม และมีการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับนักเรียนโรงเรียนปายวิทยาคาร เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการสร้างสรรค์สื่อเพื่อชุมชน โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อีกทั้งยังสร้างโอกาสให้กับศิลปินหน้าใหม่ ได้มีเวทีในการแสดงผลงาน ซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ 18 มกราคม
เราก็ได้ส่งเสริมนะครับในส่วนของ
2557 เวลา 18 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา
1 ก็ในด้านของความบันเทิงนะครับ
ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ก็ปีนี้เรามีทั้งหมด 29 ศิลปินนะครับ 4 เวที ซึ่งจะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของเวที เด็กน้อยคาเฟ่ซึ่งเป็นหุ้นส่วนของวอ
กลางวันครับในวันที่จะจัดกิจกรรมนี้เนี่ยกลางคืนเป็นงานเลี้ยงที่เราจะไปสนุกสังสรรค์อะไรกันเต็มที่แต่กลางวันจะมีกิจกรรมที่โรงเรียนปายวิทยาคารครับจะเปิดห้องให้น้องๆนั่งทำเรียนรู้เรื่องของศิลปะ
ครับปีนี้ก็ พิเศษหลายอย่างครับเราก็จะมีในส่วนของ ถ้าเป็น เกี่ยวกับโชว์ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเวทีนะครับเป็นเวทีดีเจหนึ่งน้อยก็จะเป็นความแปลกใหม่ที่หุ้นส่วนวอร์มคนหนึ่งอยากจะนำเสนอสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราได้เพิ่มขึ้นมากว่าอีก10ไร่นะครับปีนี้เราจะรองรับคนได้กว่า 15,000 คนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ความตื่นตาตื่นใจนะครับเรามีโชว์จาก พารามอเตอร์นะครับ ในการโปรโมทงานในตัวเมืองปายครับแล้วก็ในช่วงค่ำคืนก็จะเป็น บอลลูนนะครับมีการแสดงในโกลนะครับ ครับในงานบอลลูน5ลูกครับปีนี้สำหรับช่วงเวลาจัดงานนะครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับเป็นเสาร์ที่3ของเดือนมกรานะครับปีนี้ตรงกับวันที่18มกรานะครับเป็นวันเสาร์ ครับงานเริ่ม 6 โมงเย็นจนถึงตี 2ครับสนุกแน่นอนครับ ก็เชิญชวนไปเที่ยวด้วยกันนะครับใจ8ครับ
ทางเราเองในส่วนของภาครัฐในส่วนของทท.เองนะครับก็อย่างที่เรียนเราได้มีโอกาส ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆที่เข้ามาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในการเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้เราก็พยายามช่วยในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมที่ Warm Up เขามีอยู่นะครับให้ได้รับรู้กันอย่างทั่วถึงในช่องทางต่างๆที่ทางททท.มีอยู่ในทุกเครือข่ายของเรานะครับ
รุ่งทิวาจันบาน รายงาน